สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับผมลอยโชไดที่ Shodai Shop วันนี้ผมจะมาติดตั้งนะครับผมชุดไฟทับทิมนะครับผม กับเจ้าตัวนี้นะครับผม GPX Demon โดมตัวนี้นะครับผมซึ่งของเดิมมันจะเป็นทับทิมธรรมดาจะไม่มีไฟนะครับผมซึ่งตัวนี้ผมได้ติดตั้งไว้แล้วนะครับผมจะเป็นไฟนะครับผมตัวนี้ ปลั๊กของเราก็จะมาดูกันนะครับผมว่าเป็นยังไง มาดู ก็เสียบตามสีได้เลยนะครับผมสีแดงเสียบเข้าสีแดง สีดำก็เข้าสีดำครับผม น้ำเงินตามสีเลยครับผม แล้วก็จะมาเหลือปลั๊กตัวนี้นะครับผม ซึ่งจะอยู่ใต้ท้องตรงนี้นะครับผมเอากล้องผมตั้งมาดูนะ เดิน ซึ่งของเดิมมันจะมีเป็นปลั๊ก6ช่องนะครับผมมันจะเสียบมา แบบนี้นะครับผม มันจะอยู่ใต้ไอ ตัวนี้นะครับใต้ยางตัวนี้นะครับผม เนี่ยเราก็ถอดออกมานะครับผมเป็นปลั๊ก6ช่องตัวนี้นะครับผมปลั๊ก6ช่องตัวนี้ เราก็เอาของเรานะครับผมต่อเข้าไปนะครับผม เสียบเข้าไปเลยก่อนเสียบต้องดูพินนะครับผมอย่าให้มันล้มมันเอียงนะครับผมเสียบปุ๊บ แล้วก็เสียบออกเข้ากับตัวรถนะครับผม เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผมเราจะมาดูครับผมไฟตัวนี้นะครับผมเปิดกุญแจออนขึ้นมานะครับผม นี่นะครับผมไฟตัวนี้ก็จะติดนะครับสว่างปกติไฟตัวนี้จะไม่ติดนะครับผมเป็นไฟธรรมดานะครับผมตัวนี้นะครับผม นี่นะครับ สวยมากเลยนะครับผม เพิ่มความสว่างได้อีกครับผมโอเคนะครับผมสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจก็ inbox สอบถามมาที่เพจร้านได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ